สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโด่งนะครับครั้งนี้ผมก็อยากจะมี มุมมองและก็ แนวคิดหรือข้อคิดดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันและแลกเปลี่ยนกับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ เวลาเราทุกข์มากๆเราจะทำอย่างไรดี อีกครั้งนะครับเวลาเราทุกข์มากๆเราจะทำอย่างไรดีนะครับผมเชื่อว่าในสถานการณ์ณวันนี้ประมาณเดือนสิงหาคม 2563 นะครับในช่วงของ New Normal หรือในช่วงของความยากลำบากนะครับจากผลของ โรคระบาดโควิด -19 นะครับแล้วก็จากผลของการ หวาดหวั่นนะครับว่าจะเกิดระลอก2นะครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทั่วโลกไม่ใช่เป็นเฉพาะประเทศไทยนะครับมันก็ทำให้เกิดความยากลำบากแล้วกันนะสถานการณ์โดยรวม ยากลำบากมากในสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมเองก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับท่านผู้ชมนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่ ก็ยากลำบากเหมือนกันนะครับไม่ได้ เป็นคนร่ำรวยนะฮะมีเงินทองมากมายนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับทุกท่านนะครับก็อยู่ในสภาวะแบบนี้นะครับทีนี้ผมก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับกับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเองแล้วกันนะครับซึ่งผมเองเนี่ยผ่านความยากลำบากมา ผมว่านับไม่ถ้วนนะครับแล้วผมว่าเชื่อว่า ดูเหมือนพี่โด่งอาจารย์โด่งจะดูดีใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ดีกว่าท่านหรอกครับผมว่าหลายคนยังดีกว่าผมนะครับ เอาง่ายๆที่เคยพูดไปหลายคลิปครับนะครับเมื่อต้มยำกุ้งนะครับปี 2540 ผมเป็นหนี้70 ล้านบาทนะครับ ผม คิดว่าผมจะเครียดแค่ไหนลำบากแค่ไหนนะครับ แต่บน สถานการณ์ณวันนี้ผมปลดหนี้70 ล้านบาทแล้วนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมปลดหนี้70 ล้านบาทแล้วณวันนี้ผมจะสบายนะครับ ก็ยังคงมีความเหนื่อยลำบากเหมือนกับทุกท่านนะครับแต่อยากจะเป็นกำลังใจนะฮะก็เลยมาแชร์นะฮะมาแชร์กับทุกท่านนะครับว่า ถ้าเรามีความทุกข์มากๆเราจะทำอย่างไรดีครับผมขออนุญาตใช้ประสบการณ์ตัวผมแล้วกันนะครับเวลาผมยากลำบากมากๆหรือทุกข์มากๆนะครับผมจะคิดถึง2เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกนะครับที่ผมจะคิดเสมอนะครับให้ผมรู้สึกดีและมีกำลังใจนะครับก็คือผมจะคิดถึงคนที่อยู่ ป่วยไม่สบายอยู่ห้อง ICU นะครับที่โรงพยาบาลจุฬานะครับผมจะคิดถึงเหตุการณ์นี้ครับ เราลองคิดดูสิครับว่าคนที่อยู่ในห้อง ICU ที่โรงพยาบาลใดก็ได้นะครับ ที่ขนาดอยู่ห้อง ICU ท่านลองคิดดูซิว่าคนที่อยู่ห้อง ICU เขาคิดอย่างไรกับชีวิตของเขานะครับ แต่ผมเชื่อว่านะครับ สิ่งที่เขาคิด และผมเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกัน ก็คือ ขอให้พรุ่งนี้ ไม่ตาย เขาจะไม่คิดอย่างอื่นเลยนะครับเขาจะไม่คิดถึง มีเงินใช้หรือไม่อนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับก็ ลูกหลานจะเป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องจะเป็นยังไงนะฮะผมเชื่อว่าเขาคิดอย่างเดียวว่าขอให้พรุ่งนี้ขอให้แค่มีชีวิตอยู่ก็พอ มามองตัวเรานะครับเราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะครับ เรายังไม่ตายเลยนะครับเรายังไม่เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับเราดีกว่าเขาต้องเยอะครับ เราลองหาทางแก้ไข ปัญหาต่างๆหรือความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นดีไหมครับ นะครับดีไหมฮะเราดีกว่าเขาเยอะเลยอันนี้เหตุการณ์ที่หนึ่งนะฮะที่ผมจะคิดถึงคนที่อยู่ห้อง ICU ในโรงพยาบาลต่างๆนะครับแต่ผมมักจะคิดถึงโรงพยาบาลจุฬาเพราะมันใกล้ผม นะครับ ถ้าเหตุการณ์นี้ผมคิด แล้วนะครับผมอาจจะมีเหตุการณ์ที่สองที่ผมจะคิดนะครับ บางทีเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมีหนี้มีสินนะฮะทุกข์ร้อนสารพัดเลยนะครับ ผมจะคิดถึงคนที่เขาพิการนะครับเขาพิการนะฮะ บางคนก็ตาบอดตาบอดนี่เห็นชัดมากผมมีเพื่อนเป็นตาบอดนะครับ ตาบอดมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเดินไปนี่ต้องมีคนจูงอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็บางคนก็แขนขาดบางคนก็ขาขาดนะครับ คุณคิดว่าเขามีความทุกข์ไหมครับ ผมเชื่อว่าในความรู้สึกของปุถุชนทั่วไปเขาก็มีความทุกข์แล้วมันทุกข์ตลอดชีวิตด้วยนะ ถูกไหมครับ แล้วเราตาสองทางก็เห็นแขนก็มีเดินไปไหนก็ได้นะครับ เราก็ยังดีกว่าเขาอีกเยอะเลยนะเวลาผมทุกข์กุ้มใจเครียดๆนะครับปัญหาเยอะรุมเรานะผมก็จะคิดโอ้โหเรามีหนึ่งสมองสองมือสองขาเราดีกว่าคนที่พิการเยอะเลยพอคิดแบบนี้ปุ๊บ เฮ้ยเราแม่งไม่ได้เลวร้ายที่สุดในโลกนี้นะยังมีคนที่เลวร้ายย่ำแย่ เป็นทุกข์เดือดร้อนมากกว่าเราเยอะแยะเลยนะครับ เราเพียงแค่ นะครับเกิดปัญหาความทุกข์ตรงนั้นปัญหาความทุกข์ตรงนั้นมันก็เป็นปัญหาชั่วคราว นะครับผมจะคิดถึงเหตุการณ์ที่สองก็คือ เราไม่ใช่คนพิการผมก็จะคิดถึงสองเหตุการณ์เนี่ย เราผมก็รู้สึกดีนะครับ อีกความคิดหนึ่งความเป็นความคิดที่สามนะฮะมันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์แต่ผมได้ธรรมะจากลูกสาวผมเองนะครับที่เป็นแม่ชีมือกลองนะครับที่ไปบวชที่เสถียรธรรมสถานนะลูกสาวผมเนี่ยนะฮะที่อยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันเนี่ยนะ เขาก็ได้แสดงความคิดเห็นใน YouTube นะฮะ ซึ่งเราคนอายุจะ60เราฟังเด็กอายุ20กว่าๆเนี่ยให้เรายังได้ข้อคิดเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตแชร์นะครับก็คือ อดีตแม่ชีลูกสาวมือแม่ชีมือกลองลูกสาวผมเนี่ยตอนนี้ก็ลาสิกขามาประมาณ จะเดือนหนึ่งละเนี่ยนะครับก็ เขาก็ให้ข้อคิดว่าอยากเขาว่าให้ข้อคิดว่าอยากให้คิดว่า เหตุการณ์หรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหานะฮะ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราณวินาทีเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหา ถ้าเราคิดว่ามันเป็นปัญหาเราจะรู้สึกว่ามันยากเย็นแสนเข็ญจริงไหมครับ แต่ถ้าเราคิดใหม่นะตามคำแนะนำของอดีตแม่ชีลูกสาวผมนะฮะ แต่ถ้าเราคิดใหม่ว่า มันเป็น ประสบการณ์หนึ่ง นะครับ มันคือประสบการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ในชีวิตหนึ่งของเรา มันก็แค่ประสบการณ์หนึ่งนะครับถ้าเราคิดว่ามันเป็นประสบการณ์หนึ่งเนี่ยความคิดเราจะคิดบวกทันทีครับ ว่าประสบการณ์เนี่ย ไม่ใช่คุณผมคนเดียวหรือคุณทุกคนต้องมีประสบการณ์เหล่านี้ฮะคือประสบการณ์ที่เป็นความทุกข์ ความลำบากยากเข็ญนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันคือประสบการณ์หนึ่งนะครับเราจะรู้สึกดีแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไปเพราะมันคือประสบการณ์หนึ่งในชีวิตที่เราและคนทุกคนต้องเจอไม่ว่าจะเป็นคนรวยล้นฟ้าหรือคนยากจนนะครับ ล้วนแล้วจะต้องมีประสบการณ์แห่งความทุกข์ระทมและความยากลำบากทุกคนเห็นด้วยหรือไม่ครับ เพราะนั้นถ้าเราคิดว่ามันเป็นประสบการณ์นะครับ เราจะมีสติในการแก้ไขปัญหามันมากขึ้นนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านที่ผมชมผมอยู่นะครับก็อยากให้เอา3เหตุการณ์นี้นะครับไปคิดดูว่า มันใช่หรือไม่แล้วมันช่วยให้เรารู้สึกดีหรือเปล่านะครับให้เรานะครับอยู่กับสติ นะครับเราอะยังดีกับ ใครหลายคนบนโลกนี้นะครับ เรา คิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วเราก็ตั้งสติในการแก้ปัญหากัน ครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับในการที่จะผ่านพ้น วิกฤตการณ์ในช่วงยากลำบาก ในทุกๆด้านของชีวิตในช่วงเวลานี้นะครับและท่านผู้ชมและผมเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันเป็นกำลังใจกันนะครับเป็นกำลังใจกันอย่างสุดๆเลยนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับกดไลค์เลยนะรออยู่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็จะมีคลิปตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้นะครับหรืออาจจะตรงนี้นะครับที่จะ เป็นคลิปที่ดีๆนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องจากคลิปนี้หรือใกล้เคียงกับความรู้ในคลิปนี้มาแบ่งปันหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าไปคลิกกันต่างๆนี่นะครับ สวัสดีครับ